นั้นคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกโยม นะ เราก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยของเรา พระเจ้าถึงบอกไงท่านประกาศธรรมะของท่านเนี่ยแม้ใครจะมาด่าทอเสียดสีทิ่มแทงท่านท่านก็ไม่สนใจ ท่านก็ประกาศไปมั่นคงดุจภูผาเลย นะ ใครไปทำท่านก็เหมือนเอาสายบัวไปฟาดหินมีแต่สายบัวจะแตก เหมือนเอาฟันไปเคี้ยวก้อนหินมีแต่ฟันจะหัก นะ นั้นพระเจ้าไม่สนใจท่านเดินหน้าประกาศธรรม จนทั้งธรรมะพระองค์แผ่ไพศาลไปทั่วโลก นะ และพระองค์เห็นแล้วว่า พุทธบริษัทเข้มแข็ง พระเจ้าก็ตัดสินใจ ปลงอายุสังขารปรินิพพาน นะเพราะธรรมะขึ้นไปได้แล้วพระเจ้าต้องมองแล้วว่าเทศมากกว่านี้คนก็บรรลุเท่านี้ นะ แสดงธรรมเกินกว่านี้ก็ได้เท่านี้พระเจ้าต้องเห็นหมดแล้ว และก็รู้หมดแล้วว่าท่านแสดงธรรมมาเนี่ยครบแล้วสมบูรณ์แล้วบริบูรณ์แล้ว นั้นท่านก็ จึงตัดสินใจ นะ ปลงอายุสังขารปรินิพพาน นั่นนี่ก็คือวิธีการ มองชีวิตที่เกิดมาว่าเรา เกิดมาเราควรจะใช้ชีวิตยังไงผัสสะกระทบมาเราควรจะแก้ยังไงอะไรยังไง และเราจะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ยังไง และทำยังไงคนถ้าเรามีเมตตาจิตอนุเคราะห์ก็ทำยังไงคนจะได้รู้ คำพระศาสดา เราก็หยิบยื่นไปให้นะ นะ เราประกาศไม่ได้ ยังทรงจำไม่ได้มาก เราก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคต พระเจ้าก็จัดเป็นรัตนะห้า